เรียกได้ว่าต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ กับผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาขึ้นแท่นเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าแม่เลขเด็ด
จริงเหรอคะ
ให้หวย
เจ้าแม่เลข
หมอแป้งเอามาถูหน่อยได้ไหม
เก่ง
อะไร
คะเผื่อเลขจะขึ้น
อ๋อ
จริงๆแล้วมันมาจากเพราะว่าเราถูกลอตเตอรี่อยู่ช่วงหนึ่งติดกันสามงวดติดกันแล้วเราก็เอาไปลงไอจีเล่นๆนะคะแบบขำ
เห็นมาก
ว่าแบบฉันถูกนะอย่างเงี้ย
ๆ แล้วก็ดีใจนะฉันถูกนะ
นี่ถามจริงๆอะ หลักการหรือตรรกะในการเลือกลอตเตอรี่มันคืออะไรหรอ
เอาเลข
มันจะมีแบบหลายเหตุการณ์มากเลยค่ะพี่อย่างสมมติพันเนี่ยเคยไปเป็นจิตอาสา
ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยจะเป็นจากการที่เราไปทำบุญมาก่อน ไปช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งมาแบบไปร้องเพลงการกุศลมา แล้วอีกวันหนึ่งหวยออกดันถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่พันถูกเนี่ย ไปงานเทกระจาดงานหนึ่ง งานเทกระจาดงานแล้วก็งาน ล้างป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีวันที่เท่านี้ล้างป่าช้าถึงวันที่เท่านี้เราก็เอาวันที่นี้ไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยแล้วก็ถูกหรือว่าบางทีเราฝันเลขนี้แล้วเราไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่าที่เราไปซื้อไม่มี แม่ค้าก็เลยเอาเลขนี้มาให้ก็ถูก
แต่ถึงขนาดว่าเขาบอกว่ามีคนแบบ direct มาขอเลขเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือพอหวยจะออกเนี่ย
แบบพี่พันธุ์มีเลขให้หนูไหมคะอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วงใกล้หวยจะออกใช่ไหมคะก็จะมีแบบพี่พันธุ์งวดนี้เลขอะไรพี่พันธุ์งวดนี้เลขอะไร <laughs>
เนี่ยใกล้แล้วอ่ะพูดเลยเนี่ยใกล้แล้ว
แล้วไงพี่พันก็ให้ไปเหรอ
ไม่พี่อ่านแล้วคืออะไรรู้ป่ะประเด็นพอบอกเขาไปแล้วเขาถูกไง
เคยไงใช่
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ก็เลย
ใช
จริงเหรอพี่พั
มากันอีก
่
น
ต่อเนื่องไง
ใช่เคย
ไม่แล้วเวลาบอกกี่ตัวกี่หลัก
สองตัวอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่า
แล้วเลขสองตัวนั้นมาจากไหนพี่
บางทีเราก็คิดเองบางทีเราก็ฝันคือมีอยู่ตอนหนึ่งคือไปร้องเพลงแล้วแฟนคลับอ่ะก็มากัน แล้วก็บอกพี่พันธุ์เลขงวดนี้มีเลขอะไรแล้วก็ทำมือให้เขาอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปซื้อแต่เขาไม่ได้บอกเราว่าเลขอะไรมันทำมือให้เขาไปแล้วมันก็ดันออกเลขนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องกลับเลยนะคือแบบตรงเป๊ะๆเลยอ่ะเขาก็เลยแบบตื่นเต้นกันไง
พี่พันธุ์เปิดสำนักเถอะ
เอาค่ะ พี่พันธุ์มีงานที่ไหนจ้องดีๆเลยค่
จริง
อ่ะถ้างั้นวันนี้ครับ
ะ
พัน
ค่ะ
อีกไม่กี่วันอีก4 วันเองเนี่ย
อืม
ตายแล้วนะ
เลขอะไร อ้าว
ขอมือก็ได้อะ
ทำมือก็ได้ทำมือเดี๋ยวพวกเราจะลองตีกันดู
เอานี้กับนี้
อีก4 วันรู้กัน
หนูจะ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรที่เราชอบเลข
ซื้อตามพี่
อ่ะ
มันชอบ
แต่ถ้าอย่างนี้หนูซื้อลอตเตอรี่กับพี่พันธุ์ได้ไหมได้ข่าวว่าพี่พันธุ์ขายลอตเตอรี่ด้วย
เฮ้ยมัน
คือมาจากว่าลุงที่ดูแลเนี่ยแหละค่ะเขาอะขายลอตเตอรี่ออนไลน์แล้วมันจะมีอยู่งวดหนึ่งที่
หงฟ้าอะไรใช่ไหม
มังกรฟ้ามังกรฟ้า
เออมังกรฟ้า
มังกรฟ้าออนไลน์
อะไรคือ
ชื่
ลอตเตอรี่ออนไลน์ค่ะ
อลอตเตอรี่ออนไลน์มังกรฟ้า
อ่าฮะก็คือเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเหรอ
กันนี้อ่ะ ก็คือใช่ค่ะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบปกติเลยแล้วก็นี้ก็มันจะมีอยู่งวดหนึ่งที่ช่วงโควิดมาแล้วคราวนี้ขายยากคือแบบแม่ค้าพ่อค้าต้องอุ้มไว้เองเยอะแกก็เลยแบบพันรู้จักใครไหมให้แบบ
อือฮึ
ช่วยซื้อหน่อย
อืม
เราก็เลยแบบไปบอกกับพวกพี่ๆนะแฟนคลับ แบบว่าเฮ้ยตอนนี้มีลอตเตอรี่ตอนนี้นะช่วยซื้อหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยช่วยปล่อยเขาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่าช่วงโควิดคือไม่งั้นเขาแบกไว้หมด
ใช่มันจะมีช่วง ใช่
มันก็หนักหนา
แกก็ให้ โหวันนั้นมันก็โดนไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าช่วยแกไปเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
คือเวลาเจอแฟนคลับพี่พัดเปิดมาตั้งแผงห้อยคอเดินมา
ไม่ตั้งเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องตั้งแผงเลยมือถือ
หื
ใช่เดี๋ยวนี้เขาไวแบบพัฒนาการเขาเปลี่ยน
ม
เพิ่งซื้อไป
ไปเยอะมาก จริงเหรอคะ
ใช่มีคนมาขายออนไลน์
ออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมของอะไร
แล้วสมมติเราซื้อเรา
แล้วแปลกจริงซื้อเลขที่พี่พันยกมาเมื่อกี้
มัน ฮะจริงเหรอ
เฮ้
จริงเหรอ
ยเฮ้ย
จริง บังเอิญป่ะ
แล้วเวลาซื้อออนไลน์เขาส่งไอตัวลอตเตอรี่
เขา
ใช่ค่ะ
มา
จะมีให้เรา register แบบ
ก็ส่งมาให้ที่บ้านเราเหรอ
ใช่ไม่มือถือเลยค่ะพี่
ไม่ค่ะ อยู่ในมือถือเขาจะให้เรา regis เข้าไปค่ะ
ใช่คือ
ก็คือเหมือนกับใส่รหัสมี password เป็น
ใช่
มี password
โค้ดแล้วมันก็ถือว่า
ใช่
เราซื้อแล้วโดยที่เราไม่ต้องถือเป็น
ใช่เขาจะส่งแบบ
ไม่ต้อง
แผ่นๆ
ใช
เลยค่ะใช่
อ่ะแล้ว
่
เพราะว่า
ปกติ
เหมือนกับว่าพี่อ่ะถือพี่ถูกวันที่หนึ่งใช่ไหมคะพี่ไม่ต้องกลัวว่าลอตเตอรี่พี่จะหายเพราะว่าพี่มีข้อมูลอยู่แล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะคือปกติใช่ไหมคะพี่อ่ะไม่ต้องกลัวว่าลอตเตอรี่พี่จะหายเขาจะเก็บไว้ให้เลยลอตเตอรี่อันเนี้ยแล้วก็บวกกับว่าถ้าเกิดว่าหวยออกปุ๊บ พี่ไม่ต้องไปตรวจลอตเตอรี่เขาจะบอกเลยว่าพี่ถูกไม่ถูก
ใช่
มีบริการต่างๆเหล่านี้ให้หมด
เด้งให้ขึ้นเลย ใช่ใช่ใช่
ก็ดีจังเลย
โอ้น่าสนใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์